ท่านนะครับผมพบกับช่อง P G fisching นะครับผม วันนี้พาตกปลาเหมือนเดิมนะครับผม หมายข้างทางเหมือนเดิมครับผมเฮ้ย เปิดแต้มแรกยามเช้าครับกับปลาช่อน ใสสวยเลยครับผมนี่ สายปลาเข็มปลาเกลือ ขอบคุณงานด้วยครับผมสุดยอด โดนท่านผู้ชมนี่ ช่อนสวยๆครับกัดอยู่กับที่เลยเปิดแต้มแรกยามเช้าครับท่านผู้ชม กับช่อน <coughs> ใสสวยๆ นี่ครับ เปิดแต้มแรกยามเช้าช่อนสวย ช่อนสายสวยครับผม นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม แต้มแรกยามเช้าช่อนสายสวยๆกัดไหลเข้าไป นี่ครับกบยางทรงหยดน้ำครับผมสีส้มนะครับผม ผมฝากผลงานด้วยครับผมกบยางทรงหยดน้ำนะครับผม ตัวนี้กัดแล้วสายไม่วิ่งนะครับผม สายอยู่กับที่เลย นึกว่าไม่อยู่ด้วยลองวัดดูอยู่ นี่ฝากผลงานด้วยครับสุดยอด โดน โดนแล้วท่านผู้ชม ช้อนใหญ่ช้อนใหญ่ช้อนใหญ่ เดี๋ยวก่อน นี่นี่นี่ท่านผู้ชมช้อนใหญ่ ยกขึ้นมาปุ๊บนี่ ช้อนใหญ่ครับท่านผู้ชม นี่ตัวเป็นโลเลยตัวนี้ นี่ ได้แล้วช้อนใหญ่ สิ่งที่เราตามหา มาจะได้ตัว นี่ครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ อุ้ยแรงดีหลุดพอดีเลย นี่ครับท่านผู้ชม ตัวเลอะเลย นี่ครับดูดูแค่ลม ดูดิ ความยาว ตัว ใหญ่มาก นี่ครับ ฝากผลงานด้วยครับผม มันกัดกบยางทรงจุดน้ำสีส้มเข้าไปครับผมไหน กับช่อน ไซส์จัมโบ้สวยๆเลย นี่ครับ สุดยอด